พร้อมแล้วเรามาดูกันครับว่า เหล่าดาราตรงนี้มีใครกันบ้างเปิดมา
โอ้ยเปิดใหญ่เปิดใหญ่ เปิดใหญ่เปิดใหญ่เปิดใหญ่เลยเปิดใหญ่โอ้ย
เกมนี้วัดกันเลยนะครับว่าใครรู้จักคนในวงการมากน้อยไปกว่ากันนี่คือต่อตาตั้ง วิธีการคือทีมของคุณนิวแซนจะได้เล่นก่อนเพราะว่าเขาคะแนนนำนะฮะข้างหลังตรงนี้จะมีภาพเพื่อนๆดาราของเราในวงการบันเทิงซึ่งมีความเชื่อมโยงกันอยู่ ผมจะให้คำใบ้ไปคุณก็หยิบมาตั้งหยิบมาตั้งถ้าตั้งได้แปดคุณได้โบนัสอีกห้าแต่ถ้าเกิดว่าคุณตั้งผิดปุ๊บไอ้กล่องนี้ดีดทั้งหมดล้มลงมาคนที่ตั้งผิดเป็นคนเก็บ มาตั้งใหม่คนเดียวเท่านั้นห้ามช่วยกันพร้อมแล้วเรามาดูกันครับว่า เหล่าดาราตรงนี้มีใครกันบ้างเปิดมา
โอ้ยเปิดใหญ่เปิดใหญ่ เปิดใหญ่เปิดใหญ่เปิดใหญ่เลยเปิดใหญ่
หวังเฉาหมาล่า
นะครับ มีเต้ยมีคริสมีคุณป้องณวัฒน์นะคุณการมาชาคิดก็มานี่จาพนมบุ๊กลุกสิงโตเจมส์เรืองศักดิ์แล้วก็เทเลอร์สวิฟต์ด้วย
เฮ้ยเกี่ยวกันด้วยเหรอ
เกี่ยวกันด้วยอย่างไรพวกคุณจะต้องเล่นกันเป็นทีมแต่ตั้งทีละคนสามารถช่วยกันได้ปรึกษากันเลยพร้อมนะฮะ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วเริ่ม คนคนนี้มีฉายาว่าพระเอกไม้เลื้อย
พระเอกไม้เลื้อย
พี่คริสชาคริส
อ่าไปไป
ชาคริส
อ่าโอเค
ชาคริส
ถูกต้องชาคริตแย้มนามเป็นนักแสดงไทยที่ได้แสดงภาพยนตร์ฮอลลีวูดเช่นเดียวกับคนคนนี้
จ่าพนม
จ่าพนมจ่าพนม จ่าพนมมือจ่าพนม
จ่าพนมเคยเป็นสตันท์แมนให้กับนักแสดงคนนี้
สิงโตนำโชค
ใครครับ
สิงโตนำโชค
ตอบเลยสิงโตนำโชค
พี่เจมส์
สิงโตนำโชค
เจมส์พี่เจมส์
ใช่เหรอ
สิงโต
อ๋ออินสีแดงเหรอ
สีแดงไหมสีแดง
เจมส์เรืองศักดิ์มีธุรกิจร้านข้าวมันไก่เช่นเดียวกับคนคนนี้ใครมีร้านข้าวมันไก่อีก
ข้าวมันไก่ข้าวมันไก่ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่
เทเลอร์สวิฟต์ป่ะข้าวมันไก่
ใครอ่ะ
ใครวะ
ถามถามว่าอะไรนะ
มีข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่ข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่
ข้าว
เต้ยไม่น่าข้าวมันไก่ข้าวมันไก่
ใครวะ
สิงโตเหรอ
สิงโตเหรอ
สิงโตสิงโตไปก่อนสิงโตไปก่อน
สิงโตเหรอ
ไปก่อนไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเรียน
ถ้าผิดเก็บคนเดียว
เอาไปไม่เป็นไร
เรียนเลยเรียนเลย
จับพนมจับพนม
จับพนม
เจมส์ศักดิ์
เจมส์ศักดิ์
สิงโต
ใครวะ
เออ
สิงโตไม่ใช่สิงโตไม่ใช่
พี่ป้องไม่ทำข้าวมันไก่อ่ะ
กันนะกันกันกัน
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
เอาที่ชีวิต
ขึ้นไป
พี่วัดพี่วัด
โอ้
คริสพีรวัตรเกิดวันพุธเช่นเดียวกับคนคนนี้ใครเกิดวันพุธ
เทเลอร์เลยเทเลอร์
เออ
เทเลอร์เกิดวันพุธ
เลิกไปเลย
ถูกอีก เทเลอร์สวิฟต์อายุเท่ากับคนคนนี้เทเลอร์สวิฟต์อายุเท่าใครเท่าเชา
ลุกป่ะ
เต้ยเต้ยเต้ย
ป้อง
เต้ยเหรอ
ป้อง
เต้ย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 
เฮ้ยเต้ยเล็ก
เขาเด็กเหรอ
เทเลอร์
ถูก เต้ยจรินพรเคยเล่นมิวสิกวิดีโอให้กับคนคนนี้เคยเล่นมิวสิกให้ใคร
กันนภัทรพี่
กันเหรอ
ใช่พี่กัน
เต้ยเหรอ
ใช่
เต้ยเล่นกันเหรอ
ใช่
ถูกต้อง เฮ้ยกันนภัทรเป็นพรีเซนเตอร์รณรงค์ต่อต้านยาเสพติดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เช่นเดียวกับคนคนนี้
ปุ๊กปะปุ๊ก
ใครรณรงค์อีก
ปุ๊กลุกป่ะ
ลุกลุกลุก
ปุ๊กลุก
ปุ๊กลุกใครอ่ะ หมดเวลา โอ้แล้วถ้าแล้วถ้าเรียงปุ๊กลุกนะถูกด้วย
เฮ้ย
ดันเรียงกันไปเรียงกันมาแล้วจำไม่ได้ว่าว่าได้คนไหน ตาใครบ้าง
โอ้นี่เกือบได้โบนัสนี่
เกือบได้โบนัสอีก
จำไม่ได้ว่าตาใครเรียก
โอ้นี่ก็ยืนลอยคนไหนคนไหนคนไหน
ใครอ่ะ
ป่ะปุ๊กป่ะเราก็อยู่กับที่ไม่เอาไปเรียงเขา
เฮ้ย
อ่ะไม่เป็นไรคุณรู้วิธีการเล่นเกมคุณไม่อยากจะฉีกคะแนนสูงเกินไปส่วนฝั่งนี้ตามไม่ทันถูกไหม
ครับ